ทาราเป็นแม่ที่ทุ่มเทให้กับลูกชายของเธอมาก ตั้งแต่เขายังเป็นเด็กแรกเกิดเธอทุ่มเทแรงกายแรงใจทำงานหนัก เพื่อให้เขามีชีวิตที่ดีและได้เรียนรู้สิ่งที่ดีที่สุดแม้จะต้องทำงานหลายอย่างในแต่ละวันทาราก็ไม่เคยให้ความรัก หรือความสนใจจากลูกชายของเธอลดลงทุกๆ คืนที่เธอกลับมาจากการทำงานเหนื่อยล้าเธอก็จะนั่งอ่านหนังสือ และช่วยเขาทำการบ้านด้วย รอยยิ้มบนใบหน้า เมื่อลูกชายของเธอโตขึ้นทาราก็ยังคงเป็นแม่ที่คอยแนะนำและสนับสนุนเขาในทุกๆ เรื่องแม้ แต่ในวันที่เขาตัดสินใจเลือกเส้นทางชีวิตที่ยากลำบากเธอไม่เคยท้อแท้ และพยายามทุกวิถีทางที่จะช่วยเขาไม่ให้หลงทางเช่น การพาเขาไปพบจิตแพทย์ หรือพยายามเข้าไปทำความรู้จักกับเพื่อนๆของเขาเพื่อดูว่าใครเป็นคนดีหรือไม่ดีในชีวิตเขาแต่สิ่งที่เธอไม่เคยคาดคิดก็คือการที่ลูกชายของเธอเริ่มหันไปพึ่งพาสารเสพติด ในวันหนึ่งทารารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่ไม่สามารถเพิกเฉย ได้เมื่อเธอพบว่าลูกชายของเธอเริ่มพูดจาแปลกๆ และหายตัวไปหลายวันโดยไม่มีคำอธิบายเธอเริ่มเห็นสัญญาณของการติดยาและการหลบหนีจากความจริงความห่วงใยและความรักที่ทารามีต่อเขายิ่งทวีคูณมากขึ้น แต่สิ่งที่เธอไม่สามารถคาดเดาได้ก็คือผลของการกระทำของเธอจะส่งผลต่อชีวิตของเธอเองในทางที่เลวร้ายที่สุด ทาราพยายามพูดคุยกับลูกชายอย่างเปิดใจ และเต็มไปด้วยความหวังว่า เขาจะกลับตัวกลับใจ แต่แทนที่จะได้รับการตอบรับที่ดีกลับกลายเป็นว่าความโกรธและความขุ่นเคืองในใจของนรนันท์กลับลุกลามขึ้น การทะเลาะเบาะแว้งครั้งสุดท้ายกลายเป็นการเผชิญหน้าครั้งที่ทำให้ชีวิตของทาราจบลงในที่ที่ไม่มีใครคาดคิดนนท์เริ่มมีพฤติกรรมแปลกประหลาดในช่วงหลายเดือน หลังจากที่เขาเริ่มโตขึ้นเขาเริ่มเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดทั้งทางด้านอารมณ์ และการกระทำที่ไม่เหมือนเดิม เมื่อก่อนเขาคือเด็กที่อ่อนโยนและชอบช่วยเหลือแม่ในทุกๆ เรื่องแต่ตอนนี้เขากลับเริ่มมีความโกรธแค้น และหงุดหงิดบ่อยครั้งจนทำให้ทารารู้สึกไม่สบายใจ และเริ่มสงสัยในตัวลูกชายของเธอมากขึ้น สิ่งที่ทำให้ทารากังวลมากขึ้น ก็คือการที่นนท์เริ่มเข้าไปเกี่ยวข้องกับกลุ่มเพื่อนที่ไม่ดีคนเหล่านี้ มีพฤติกรรมที่เสี่ยง และมักชักชวนเขาให้ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องวันหนึ่งทาราได้ยินข่าวจากเพื่อนบ้านว่านนท์มีการปะทะกับกลุ่มวัยรุ่นในหมู่บ้าน และเมื่อเธอไปสอบถามเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้เขากลับตอบว่าเป็นเพียงการเข้าใจผิดแต่ทารากลับรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ การเปลี่ยนแปลงนี้เริ่มสะท้อนในพฤติกรรมของนนท์ที่แปลกไปจากเดิมเขาเริ่มออกไปข้างนอกบ้านบ่อยครั้ง โดยไม่บอกแม่ว่าไปที่ไหน หรือทำไมต้องไปและบางครั้งเขาก็ไม่กลับบ้านหลายวัน โดยที่ไม่ให้ทารารู้ว่าทำอะไรอยู่หรือไปกับใครแม้ว่าเขาจะบอกว่าเขากำลังไปศึกษาหรือพบปะกับเพื่อนแต่ทาราก็ไม่สามารถปฏิเสธความรู้สึกว่าอะไรบางอย่างกำลังเกิดขึ้น ในชีวิตของลูกชายเธอ มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ทาราตัดสินใจตามไปสืบความจริงเกี่ยวกับพฤติกรรมของนนท์ โดยเธอแอบตามลูกชายไปที่ห้างสรรพสินค้าและพบว่าเขากำลังยืนคุยกับกลุ่มเพื่อนที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อนเพื่อนเหล่านี้มีท่าทางที่ดูไม่ค่อยดีและสิ่งที่ทำให้ทาราช็อกคือการที่นนท์กำลังพยายามยื่นสิ่งของบางอย่างให้กับเพื่อนในกลุ่มอย่างลับๆ ซึ่งทาราไม่รู้แน่ชัดว่าเป็นอะไร แต่เธอรู้สึกถึงบางสิ่งที่น่ากลัวที่กำลังเกิดขึ้นในชีวิตลูกชายของเธอ มันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงทางพฤติกรรมธรรมดาแต่ดูเหมือนว่านนท์กำลังถูกควบคุม หรือชักนำไปในทางที่เธอไม่สามารถหยุดยั้งได้และทุกครั้งที่ทาราพยายามเข้าไปพูดคุย หรือตักเตือนเขากลับมองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความไม่พอใจ และบางครั้งยังแสดงท่าทีโกรธแค้นที่เธอลงความเห็นหรือวิจารณ์การกระทำของเขานนท์ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนและทาราเริ่มรู้สึกว่าเธอกำลังสูญเสียลูกชายไปทีละน้อยทาราเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในพฤติกรรมของลูกชายมากขึ้น เมื่อเธอเห็นนนท์เริ่มมีอาการผิดปกติเช่น การหลับตลอดทั้งวันหรือบางครั้งเขาดูเหมือน จะเมาอยู่เสมอแม้ว่า เขาจะไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์หรือออกไปสังสรรค์กับเพื่อนๆการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ ทำให้ทารารู้สึกสงสัย และเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกชายที่เธอรักมาก วันหนึ่งทาราเข้าไปในห้องของอนนท์เพื่อจัดระเบียบของใช้ส่วนตัวของเขา และพบว่าในลิ้นชักมีสิ่งที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน เป็นถุงพลาสติกขนาดเล็กที่มีผงสีขาว และกลิ่นออกแปลกๆ ทารารู้ทันทีว่า นั่นคือลักษณะของสารเสพติดที่เธอเคยได้ยินจากเพื่อนบ้าน และในข่าวความรู้สึกช็อกและเจ็บปวด เริ่มเข้าก่อกุมใจของเธอ เธอไม่อยากจะเชื่อว่าลูกชายของเธอจะไปทำสิ่งที่อันตรายขนาดนั้น ทาราพยายามหาคำตอบด้วยการพูดคุยกับนนท์แต่เขากลับตอบว่า ไม่มีอะไร และพยายามปฏิเสธทุกสิ่งที่แม่กล่าวถึงเขาอ้างว่าเป็นแค่ของเพื่อนๆที่ฝากเอาไว้แต่ทารารู้ดีว่ามันไม่ใช่เรื่องธรรมดาและความรู้สึกของเธอเริ่มยิ่งชัดเจนขึ้นว่าเขากำลังหลงไปในทางที่อันตราย ในบางครั้งเมื่อทาราเห็นนนท์กลับบ้าน ในสภาพที่มึนเมา หรือเมื่อเขามีท่าทางวิตกกังวล และหงุดหงิดทาราก็ยิ่งรู้สึกถึงสิ่งที่ไม่ถูกต้องเกิดขึ้นในชีวิตของเขาเธอเคยพยายามเข้าไปถามเขาตรงๆว่าเขากำลังทำอะไรแต่แทนที่นนท์จะตอบเธอด้วยคำอธิบายที่ชัดเจนเขากลับเลือกที่จะเงียบหรือแสดงอาการโกรธขึ้นมาทำให้ทารารู้สึกว่าลูกชายของเธอเริ่มห่างเหินและไม่เปิดใจพูดคุยกับเธอเหมือนที่เคยเป็น ความกังวลของทาราเริ่มทวีคูณขึ้นทุกวันเธอไม่สามารถมองเห็นทางออกที่ชัดเจนได้ว่าเธอจะช่วยลูกชายให้พ้นจากวงจรของสารเสพติดได้อย่างไร เธอเริ่มรู้สึกถึงความอึดอัดในใจและยอมรับว่าเธอไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้เหมือนในอดีตทุกครั้งที่เห็นนนท์กลับบ้านในสภาพที่เธอไม่รู้จักเธอรู้สึกเหมือนเขากำลังกลายเป็นคนอื่นไปจากที่เธอเคยรักเธอพยายามพูดคุยและให้คำแนะนำกับนนท์เพื่อช่วยให้เขากลับตัวจากสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ทารารู้สึกว่าไม่มีอะไรที่จะช่วยลูกชายของเธอได้มากไปกว่าการให้ความรักและการสนับสนุนในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้แต่ทุกครั้งที่เธอเข้าไปพูดกับนนท์เขากลับไม่รับฟังหรือตอบโต้ด้วยคำพูดที่แข็งกร้าวและปฏิเสธทุกคำแนะนำที่เธอให้ไป ครั้งหนึ่งทาราเข้าไปนั่งคุยกับนนท์ในห้องนั่งเล่นขณะที่เขากำลังนั่งดูโทรทัศน์และไม่สนใจเธอเธอเริ่มพูดเบาๆโดยหวังว่าจะสามารถเปิดใจของเขาได้ นนท์ลูกแม่เห็นไหมว่าแม่รักลูกมากแค่ไหน ลูกทำแบบนี้แม่เจ็บนะทาราพยายามพูดอย่างอ่อนโยนแม่แค่อยากให้ลูกกลับตัวและมีชีวิตที่ดีไม่อยากให้ลูกต้องสูญเสียอนาคตของตัวเองเพราะสิ่งเหล่านี้ แต่นนท์กลับหันไปมองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความไม่พอใจแม่ไม่เข้าใจหรอก ผมรู้ดีว่าผมกำลังทำอะไรเขาตอบเสียงแข็งแม่ก็แค่ห่วงมากไปเองหยุดพูดเรื่องนี้เถอะ ทารารู้สึกถึงความเจ็บปวดในหัวใจเมื่อเห็นลูกชายที่เคยรักและห่วงใยกันมาแทบทั้งชีวิต ตอนนี้กลายเป็นคนที่ไม่ยอมรับฟังและไม่สนใจคำพูดของเธอเลยเขาเริ่มใช้ชีวิตในโลกของตัวเองอย่างสมบูรณ์แบบ และไม่เปิดโอกาสให้แม่เข้าไปเกี่ยวข้องอีกต่อไป เธอไม่ยอมแพ้และพยายามอีกครั้งในการพูดกับเขาในอีกวันหนึ่งทาราพาเขาไปนั่งที่สวนหลังบ้านเธอเริ่มพูดด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความหวัง นนท์ลองคิดดูนะว่าอนาคตของลูกจะเป็นอย่างไร ถ้าลูกยังเดินอยู่ในเส้นทางนี้แม่ไม่อยากเห็นลูกเป็นแบบนี้แม่อยากให้ลูกกลับมาเป็นลูกที่แม่เคยรู้จัก แต่คำพูดของเธอกลับได้รับคำตอบที่ทำให้หัวใจของทาราแตกสลายแม่ทำไมต้องกังวลขนาดนั้นผมไม่ต้องการคำแนะนำจากใครทั้งนั้นนนท์พูดแล้วลุกขึ้นเดินออกไปจากที่นั่งนั้นทิ้งทาราให้ยืนอยู่ตรงนั้นกับคำพูดที่ทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกผลักไสออกจากชีวิตของเขา ทุกๆ ครั้งที่ทาราพยายามพูดคุยหรือเตือนสติเขามันกลับทำให้เธอรู้สึกว่าเธอกำลังถอยห่างจากลูกชายของเธอมากขึ้นเรื่อยๆเหมือนกับว่าเธอกำลังถูกผลักออกจากโลกของเขาทีละน้อยการสนทนาในครั้งนั้นจบลงด้วยความรุนแรงทาราหวังว่าจะสามารถเข้าถึงใจของนนท์ได้และในขณะที่เธอกำลังพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือและอ่อนโยน เธอเห็นความโกรธในดวงตาของลูกชายที่เริ่มทวีคูณขึ้นเรื่อยๆนนท์ยืนนิ่งมองเธอด้วยสายตาที่เหมือนจะพยายามเก็บอารมณ์บางอย่างไว้แต่ในที่สุดความอดทนของเขาก็หมดไป แม่จะทำอะไรได้นนท์พูดเสียงแหบแห้งแม่คงไม่เข้าใจอะไรทั้งนั้นถ้าจะบอกให้ผมกลับตัว มันก็สายไปแล้ว ทาราพยายามตอบกลับด้วยความหวังไม่สายไปหรอกลูกแม่รักลูก แม่อยากให้ลูกมีชีวิตที่ดีอย่าให้มันสายเกินไป แต่นนท์กลับเริ่มพึมพำในลำคออย่างไม่พอใจก่อนที่เขาจะตัดสินใจกระชากแขนของแม่แรงๆเพื่อจะออกจากห้องนั้นความรุนแรงที่เขาแสดงออกมาทำให้ทาราตกใจสุดขีดเธอไม่เคยคิดเลยว่าลูกชายของเธอจะสามารถทำร้ายเธอได้ขนาดนี้ ปล่อยนนท์ตะคอกเสียงดังขณะลากทาราไปที่ประตูแม่ไม่เข้าใจอะไรเลย ทารารู้สึกเหมือนหัวใจจะหลุดออกจากอกเมื่อรู้สึกถึงความรุนแรงที่ลูกชายของเธอกำลังแสดงออกความรู้สึกเจ็บปวดและช็อกเริ่มทวีคูณขึ้นเธอไม่เคยคิดว่าเธอจะเป็นคนหนึ่งที่ได้รับความรุนแรงจากลูกที่เธอทุ่มเทและรักมากที่สุด ในขณะที่นนท์ผลักประตูออกไปทาราพยายามดึงตัวเองกลับมาแต่ความเจ็บปวด จากการกระทำของเขาทำให้เธอไม่สามารถทำอะไรได้เลยร่างกายของเธอเริ่มสั่นระริกไปหมดและแม้ว่าเธอจะพยายามเรียกชื่อเขาด้วยความหวังว่าจะสามารถดึงเขากลับมาแต่เขาก็ไม่ฟังเธอได้ยินเสียงประตูปิดดังสนั่นและจากนั้นก็มีเพียงความเงียบที่ทำให้เธอรู้สึกเหมือนกับว่าทุกอย่างในชีวิตของเธอกำลังพังทลายลง มันไม่ใช่แค่การโกรธเคืองของลูกชายแต่มันคือการสูญเสียอะไรบางอย่างที่สำคัญในชีวิตทาราเธอเริ่มรู้สึกว่าไม่เพียงแต่ความรักที่เธอมีให้เขาจะไม่เพียงพอ แต่เธอกำลังสูญเสียลูกชายของเธอไปทีละน้อยด้วยความรุนแรง ที่ไม่สามารถควบคุมได้นนทำร้ายแม่ของเขาจนถึงชีวิต ในช่วงเวลาที่ทารายังคงมองหาทางที่จะช่วยลูกชายคนเดียวของเธอกลับกลายเป็นว่าวันนั้นเป็นจุดจบของชีวิตเธอเองทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและไม่ทันตั้งตัวเมื่อนนท์ที่มักจะเป็นคนที่เงียบและไม่ค่อยพูดกลับแสดงออกอย่างรุนแรงในครั้งนี้ ทาราพยายามจะยืนยันให้เขากลับตัวอีกครั้งขณะที่นนท์ยังคงแสดงความโกรธอย่างชัดเจน เขาก้าวไปข้างหน้าและชูมือขึ้นเหมือนจะขู่แม่แต่มันไม่ใช่แค่การขู่แล้วเมื่อทาราพยายามจะห้ามเขาและขอร้องให้เขาฟังเธอรู้สึกถึงแรงกระแทกที่พุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วนนท์ผลักทาราอย่างแรงจนเธอล้มลงไปที่พื้นหัวของทาราฟาดกับขอบโต๊ะไม้เสียงดังความเจ็บปวดแผ่กระจายไปทั่วร่างกายเธอรู้สึกเหมือนสมองของเธอกำลังมึนงงและเริ่มพร่ามัวทารากระเสือกกระสนที่จะลุกขึ้นมาแต่พละกำลังของเธอหมดไปแล้วความเจ็บปวดที่เธอไม่เคยรู้สึกมาก่อนกำลังทำให้เธอลุกขึ้นมาไม่ได้ แม่ทำไมต้องยุ่งกับชีวิตผมนนท์ตะคอกเสียงดังก่อนที่จะก้าวไปข้างหน้าและผลักแม่อีกครั้ง ทาราพยายามจะบอกเขาว่านนท์ลูกแม่อย่าทำแบบนี้เลย แต่เสียงของเธอเบาและแหบแห้งเกินกว่าจะได้ยินนนท์มองแม่ของเขาในขณะที่เธอกำลังนอนอยู่บนพื้นแววตาของเขาเต็มไปด้วยความเกลียดชังและไม่เข้าใจเขาไม่รู้สึกถึงความรักที่ทารามีให้เขามาตลอด ในที่สุดทาราก็รู้สึกถึงอาการที่เริ่มบ่งบอกว่าเธอกำลังสูญเสียสติไปทีละน้อยสายตาของเธอเริ่มพร่าและหูเริ่มดับไปเสียงของนนท์ที่กล่าวว่าแม่อย่ามายุ่งกับชีวิตผมอีกดังก้องอยู่ในหูของเธอก่อนที่ทุกอย่างจะกลายเป็นความเงียบ นนท์ยืนอยู่เหนือแม่ที่หมดสติไปแล้วแต่เขากลับไม่แสดงท่าทางของความสำนึกผิดใดๆในขณะที่แม่ของเขากำลังลมหายใจหายไปทีละน้อยเขาไม่รู้สึกเสียใจหรือกลับใจทุกอย่างกลายเป็นเรื่องปกติสำหรับเขา ทาราไม่เคยคาดคิดว่าจะถึงจุดนี้จุดที่ลูกชายของเธอจะทำร้ายเธอจนถึงชีวิตความรักและความหวังที่เธอมีให้กับเขามานานหลายปีได้สูญเสียไปในพริบตาทาราถูกพบเสียชีวิตในบ้านของเธอเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งเหตุจากเพื่อนบ้านที่เห็นสภาพบ้านของทาราผิดปกติพวกเขารีบมาถึงที่เกิดเหตุ ในเวลารวดเร็วและพบว่าในบ้านนั้นเงียบสงัดไม่มีเสียงดังใดๆเสียงโทรทัศน์ที่เคยเปิดอยู่ก็เงียบไปหมดบ้านที่เคยเต็มไปด้วยความอบอุ่นกลับกลายเป็นสถานที่ที่น่ากลัวและเงียบเหงา เมื่อเจ้าหน้าที่เปิดประตูเข้าไปพวกเขาพบทารานอนอยู่บนพื้นในห้องนั่งเล่นร่างของเธออยู่ในท่าทางที่ผิดธรรมชาติมือและขาของเธอกางออกเหมือนคนที่กำลังดิ้นรนเพื่อขอความช่วยเหลือแต่เมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบร่างกายของเธอก็พบว่าเธอไม่หายใจแล้วใบหน้าของทารามองคล้ำ และในดวงตาของเธอยังคงมีความเศร้าโศกที่บ่งบอกถึงความเจ็บปวดที่เธอต้องเผชิญในช่วงสุดท้ายของชีวิต ตำรวจเริ่มสอบสวนในที่เกิดเหตุแต่ก็ยังไม่สามารถหาคำตอบได้ทันทีทุกอย่างดูเหมือน จะเป็นปริศนามีเพียงร่องรอยการต่อสู้เล็กน้อยในห้องที่แสดงถึงการดิ้นรนของทาราเพื่อหนีจากความรุนแรงนอกจากนี้ก็ไม่มีร่องรอยการรื้อค้นหรือการขโมยทรัพย์สินดูเหมือนว่าการเสียชีวิตของทาราจะไม่ใช่เหตุการณ์ธรรมดา เพื่อนบ้านและคนที่รู้จักทาราต่างพากันตกใจเมื่อได้ยินข่าวทุกคนต่างไม่เชื่อว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้นกับเธอทาราเป็นผู้หญิงที่รักลูกชายของเธอมากที่สุดแม้ว่าชีวิตของเธอจะเต็มไปด้วยความยากลำบากและความกังวลเกี่ยวกับนนท์แต่เธอก็ไม่เคยหยุดพยายามที่จะช่วยเขาทุกคนรู้จักทาราในฐานะแม่ที่ทุ่มเทและเอาใจใส่ลูกชายอย่างสุดชีวิต ข่าวการเสียชีวิตของทารากระจายไปทั่วหมู่บ้านอย่างรวดเร็วหลายคนเริ่มตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับนนท์ลูกชายของเธอที่ไม่เคยมีการติดต่อหรือแสดงความกังวลใดๆเกี่ยวกับแม่ของเขาเลยในขณะที่ตำรวจยังคงสืบสวนหาสาเหตุของการตายเจ้าหน้าที่พบว่าไม่มีร่องรอยการบุกเข้ามาในบ้านหรือการปล้นสิ่งที่คงจะเหลือไว้ก็คือความเงียบและความเศร้าโศกของการจากไปของทารา ในใจของคนที่เคยรู้จักทาราพวกเขาต่างก็ยังคงสงสัยว่า เหตุใดลูกชายของเธอถึงสามารถทำสิ่งนี้ได้ความรู้สึกนี้ยิ่งทวีความเข้มข้นมากขึ้นเมื่อข่าวเริ่มแพร่กระจายไปถึงตำรวจและชุมชนคนในหมู่บ้านเริ่มสงสัยว่าอาจจะมีความเกี่ยวข้องระหว่างการเสียชีวิตของทารากับนนท์การสอบสวนของตำรวจชี้ว่านนท์เป็นผู้กระทำความจริงเริ่มเปิดเผยอย่างช้าๆหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบรอบๆบ้านและสัมภาษณ์ผู้ที่เกี่ยวข้องเจ้าหน้าที่พบหลักฐานบางอย่างที่ไม่สามารถเพิกเฉยได้สภาพห้องนั่งเล่นที่ทาราถูกพบเป็นที่ที่มีร่องรอยการต่อสู้เอง ล็อกน้อยแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือรอยนิ้วมือของนนท์ที่ปรากฏอยู่บนโต๊ะและขอบประตูที่ถูกผลักออกไปอย่างแรง ตำรวจสอบถามเพื่อนบ้านและคนที่เคยเห็นนนท์ในช่วงเวลาใกล้เคียงกับการเสียชีวิตของทาราหลายคนกล่าวว่าในช่วง 2-3 วันก่อนหน้านั้นพวกเขาเห็นนนท์กลับมาที่บ้านของแม่และไม่ค่อยออกไปไหนหลังจากการสืบสวนเพิ่มเติมเจ้าหน้าที่ก็พบว่าไม่มีใครเห็นนนท์ออกจากบ้านหลังจากที่เขากลับมาจากการพูดคุยกับแม่ในวันนั้นการหายไปของนนท์ในช่วงเวลาที่เกิดเหตุเป็นสิ่งที่น่าสงสัยมาก ตำรวจตัดสินใจเรียกนนท์มาสอบปากคำและเมื่อเขามาถึงสภาพของนนท์ก็แสดงให้เห็นถึงความเครียด และไม่ปกติเขาตอบคำถามอย่างลังเลและพยายามหลีกเลี่ยงการพูดถึงรายละเอียดในวันนั้นแต่เมื่อเจ้าหน้าที่ให้คำถามที่เฉพาะเจาะจงและแสดงหลักฐานบางอย่างออกมานนท์ก็เริ่มเปลี่ยนท่าทีเขาหยุดพูดและเริ่มมีท่าทีตกใจ ในที่สุดนนท์ยอมรับว่าเขาคือคนที่ทำร้ายแม่ของเขาจริงๆเขาอธิบายว่า ในวันนั้นเขากับแม่มีการทะเลาะกันอย่างรุนแรงเกี่ยวกับการที่ทาราพยายามจะควบคุมชีวิตของเขาเขารู้สึกโกรธและโมโหจนสูญเสียการควบคุมตัวเองจึงผลักแม่ของเขาจนล้มลงจากนั้นเขาก็พยายามจะออกจากห้องแต่ในขณะนั้นเขากลับพบว่าแม่ของเขานอนอยู่บนพื้นแล้วไม่หายใจ นนท์เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเศร้าและเสียใจแต่เขาก็ไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นได้เขาพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่าแม่ผมไม่คิดว่าจะทำร้ายแม่ขนาดนี้ผมแค่โกรธแค่ไม่อยากให้แม่มายุ่งกับชีวิตผม ตำรวจฟังคำสารภาพของนนท์ด้วยความตกใจและเศร้าใจแต่พวกเขาก็ต้องทำตามหน้าที่ในการรวบรวมหลักฐานและดำเนินการตามกฎหมายการยอมรับความผิดของนนท์ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เกิดขึ้นไปได้แต่คำสารภาพนั้น ทำให้หลายคนในชุมชนรู้สึกว่าโลกที่เคยรู้จักกลับกลายเป็นสิ่งที่น่ากลัวและไม่สามารถเชื่อใจได้ไม่มีคำอธิบายชัดเจนว่าทำไมนนท์ถึงฆ่าแม่ของตัวเองแม้ว่าการสอบสวน จะดำเนินไปอย่างละเอียดแต่ตำรวจกลับไม่สามารถหาคำตอบที่ชัดเจนเกี่ยวกับแรงจูงใจที่ทำให้นนท์ลงมือในครั้งนี้ได้เหตุการณ์ในวันนั้นยังคงเป็นปริศนาอยู่ในใจของหลัก ยายาคนแม้ว่าจะมีคำสารภาพจากนนท์เองแต่ทุกอย่างที่เขากล่าวก็ยังไม่สามารถทำให้เข้าใจได้ถึงเหตุผลที่แท้จริงที่ทำให้เขาเกิดความรุนแรงต่อแม่ของเขา นนท์ยอมรับว่าเขาคือคนที่ทำร้ายทาราจนเสียชีวิตแต่เขากลับไม่สามารถอธิบายได้ว่าทำไมความโกรธถึงพาเขาถึงขั้นนั้นเขาบอกแค่เพียงว่า มันแค่เกิดขึ้นในช่วงที่ผมโกรธไม่คิดว่าจะเกิดแบบนี้คำพูดของเขาฟังดูเหมือนจะไม่มีเหตุผลใดๆที่จะอธิบายการกระทำของเขาได้ เพื่อนบ้านและคนในชุมชนต่างก็ไม่สามารถเชื่อได้ว่าหญิงสาวที่เต็มไปด้วยความรักและความเสียสละอย่างทาราจะต้องมาจบชีวิตในมือของลูกชายของตัวเองหลายคนในหมู่บ้านที่รู้จักทาราต่างก็กล่าวถึงเธอว่าเป็นคนที่ดีและทุ่มเทให้กับครอบครัวและลูกชายของเธออย่างเต็มที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นในบ้านของเธอ เจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามหาคำตอบจากนนท์แต่เขาก็ยังคงตอบคำถามได้ไม่ชัดเจน เขากล่าวถึงความรู้สึกเครียดและความโกรธที่เขารู้สึกเมื่อแม่พยายามควบคุมชีวิตของเขาแต่สิ่งที่ทำให้ตำรวจและผู้คนสงสัยก็คือการกระทำที่รุนแรงและการฆ่าแม่ของตัวเองนั้นไม่สามารถเกิดขึ้นเพียงแค่จากความโกรธชั่วขณะเดียวได้ บางคนในชุมชนเริ่มตั้งคำถามว่าบางทีนนท์อาจจะไม่สามารถรับมือกับความกดดัน จากชีวิตที่แม่ของเขาพยายามจะควบคุมหรือกดดันเขามากเกินไปแม้ว่าเขาจะเคยแสดงความรักและเคารพแม่ของเขามาก่อน แต่ชีวิตที่ถูกกดดันจากภายนอกและภายในจิตใจของเขาอาจทำให้ความโกรธที่เกิดขึ้นในขณะนั้นพาเขาไปถึงจุดที่ไม่สามารถย้อนกลับได้ แต่สำหรับทาราเองการเสียชีวิตของเธอคือการสิ้นสุดของความหวังและความฝันที่เธอเคยมีให้กับลูกชายของเธอทาราคงไม่เคยคิดเลยว่าในวันหนึ่งเธอจะต้องจบชีวิตด้วยมือของคนที่เธอรักและทุ่มเทให้มากที่สุดการเสียชีวิตของทาราทำให้คนรอบข้างสงสัยว่ามีอะไรบางอย่างที่ควบคุมพฤติกรรมของนนท์หลายคนในชุมชนเริ่มตั้งคำถามว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นไม่ธรรมดาหลายปีที่ผ่านมานนท์เคยเป็นเด็กที่มีอารมณ์ดีและรักแม่มากแต่เหตุการณ์ในวันนั้นกลับทำให้ทุกคนรู้สึกสับสนและเริ่มสงสัยว่ามีสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้เกิดขึ้นกับเขา เพื่อนบ้านที่เคยเห็นนนท์เติบโตมากับทารากล่าวถึงเขาว่าเป็นเด็กที่เคยอ่อนหวานและตั้งใจเรียนแต่หลังจากที่เขาเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นเขาก็เริ่มมีความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนในช่วงปีหลังๆนนท์มีท่าทางขึงขังและเก็บตัวมากขึ้นเขามักจะไม่ค่อยพูดคุยกับใครและเริ่มมีพฤติกรรมที่ไม่ดีขึ้นเรื่อยๆคนในหมู่บ้านบางคนเริ่มตั้งคำถามว่าเหตุใดนนท์ถึงเปลี่ยนแปลงไปขนาดนี้ บางคนคิดว่าเขาอาจจะถูกบังคับหรือได้รับอิทธิพลจากสิ่งภายนอกที่ทำให้เขาไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้บางคนเชื่อว่าอาจจะมีสารเสพติดหรือการถูกหลอกลวงที่ทำให้พฤติกรรมของเขาเปลี่ยนไปในขณะที่บางคนก็สงสัยว่าบางทีนนท์อาจจะได้รับผลกระทบจากความเครียดที่สะสมมาเป็นเวลานานจากการที่แม่ของเขาพยายามควบคุมชีวิตของเขามากเกินไป ถึงแม้จะมีการสอบสวนอย่างละเอียดแต่ก็ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้นนท์ก่อเหตุรุนแรงขึ้นกับแม่ของตัวเอง หลักฐานที่พบในที่เกิดเหตุไม่ได้บ่งชี้ถึงการบุกเข้ามาของบุคคลภายนอก และไม่มีร่องรอยของการขโมย หรือปล้นอะไรในบ้านสถานการณ์ในบ้านยังคงดูเหมือนปกติแต่สิ่งที่ทำให้เกิดความสงสัยก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันรวดเร็วเกินไปความรุนแรงที่นนท์แสดงออกมาไม่เคยมีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้น บางคนคิดว่าอาจจะมีสิ่งที่มองไม่เห็นที่ทำให้นนท์ต้องกลายเป็นคนที่แตกต่างจากเดิมความสงสัยนั้นฝังลึกอยู่ในใจของคนรอบข้างไม่มีใครสามารถให้คำตอบได้ว่าอะไรคือแรงจูงใจที่แท้จริงที่ทำให้นนท์ลงมือฆ่าแม่ของเขาเองหลายคนที่เคยรู้จักทาราและนนท์ต่างก็สงสัยว่าอาจจะมีสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถเข้าใจได้อยู่ในเรื่องนี้